สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิ์มาก็มาอยากมืดสักหน่อยครับ เป็นยามเช้าครับ นี่ครับพี่น้อง เช้านี้ก็ได้ เจอแล้วครับ เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดไข่ครับ หมู่นี่ ปาดโธ่ บ่าวสิทธิ์ก็บ่เชื่อว่าสิออกแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง หมู่เดียวครับ เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ มาเด้อพี่น้องทุกคน ผู้ทุกคนเด้อครับ มาเก็บเห็ดไข่นำบ่าวสิทธิ์ครับมื้อนี้ เบิ่งดูหมู่เดียวครับ สุดยอดแล้วหมู่นี้พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ดอกน้อยก็ยังหลายอยู่ครับ เช้านี้มีแต่ดอกสวยๆครับ ดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เห็ดไข่นะพี่น้อง โอ้ย เขี่ยถิ่มแล้ว นี่ครับ นี่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่น นี่ แม่นหมดแล้วครับ นี่ นี่ คุณครับ ไข่ครับ นี่เป็นส่วนที่เก็บมาครับ เป็นเห็ดไคครับพี่น้อง เห็ดระโงกก็ได้สองดอกนะครับ ของเช้านี้ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดไคเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เห็ดไคครับ นี่ก็เห็ดไค โอ้ หลายดีครับพี่น้อง หมู่นี้ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับ เช้านี้ได้ สามดอกครับ สองดอกครับ โอ้ ดอกน้อยก็มีพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ สวัสดียามเช้าครับ มื้อนี้บ่าวสิทธิพามาเลาะเบิ่งเห็ดตอนเช้ากันครับพี่น้อง หลังจากที่มากลางคืนหลายมื้อแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สองที่มากลางเว็นครับ เช้านี้ก็มาก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ <laughs> หมู่นี้ก็ได้ มีแต่เห็ดไคครับทั้งหลาย นี่ครับพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้อง เห็ดไคครับ นี่ก็แม่นครับ นี่อีก โอ้โห เห็ดไคเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็แม่นครับ ดอกสวยๆ ครับ นี่อีกสองดอกสวยๆ ครับ เห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ดอกนี้ใหญ่ดีครับ เห็ดไข่ครับ ดูเก็บเห็ดไข่หมู่เดียว ประมาณนี้ครับมื้อนี้ นี่ก็เห็ดไข่ครับ โอ้ นี่ อ๋อ ฮะ โอ้ โอ้ นี่บ่เห็นเมื่อวานนี่ ฮะ มีปลวกกิน นี่ครับ โอ้ นี่ เห็ดไข่ล้วนๆ เออ เห็ดไข่ครับ เป็นวันหยังเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูมื้อนี้ วันอีหยังผู้ เห็ดไข่ครับ นี่ ดูนี่ อ๋อ มีแต่เห็ดไข่ครับ มาแล้วเห็นแล้วก็เก็บแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ <laughs> นี่ครับ เห็ดไข่อย่างเดียวเลย เห็ดไข่อีกครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ เห็ดไข่ล้วนๆ ครับ อื้อหือ ฝังกลบเหมือนเดิม เห็ดระโงกครับ โอ้ <laughs> เห็ดในฮากไม้ซ้ำ โอ้ นี่ครับ ระโงก อันนี้เป็นเห็ดตีนต่ำครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังออกเลยพี่น้อง ดู ว่าสิเก็บเห็ดก็เจออันนี้ครับพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ โอ้ย เจอไปแม่นึงเฮ้ย พอ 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 บ่เก็บ <laughs> เจออีกแล้วครับ ระโงกครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง นี่ครับ ปาดโธ่ นี่ไข่หนึ่งครับ เก็บเห็ดระโงกเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ โอ้ คิดว่าสิบ่ได้เห็นอีกแล้ว ก็ยังมีไข่ให้เก็บครับ ไข่น้อยก็ยังอยู่ นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้กำลังแตกเลยตัวนี้ นี่เบิ่งก่อน โอ้ แม่นอีหลี นี่ครับ ตัวนี้เอาบ่ได้แล้ว เจ้าของเพิ่นกินหมดละ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เอ้า ละโงกเหลืองครับพี่น้อง โอ้ บ่าวสิทธิ์ว่าละโงกขาว บ่แม่น สีเหลือง พี่น้องครับ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ย บ่าวสิทธิ์คิดว่าสิบ่มีไข่แล้ว เบิ่งดูนี่ นี่ครับ ไข่ละโงก นี่ครับ นี่อีก โอ้ เก็บแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ยุงก็หลายครับเช้านี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ ท่านที่เข้ามาชมใหม่ บ่าวสิทธิ์ก็ขอฝากกดติดตามให้บ่าวสิทธิ์ผู้นี้นำนะครับ เพื่อสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวสิทธิ์ครับ นี่อีกสองดอกครับ พอดีงามเลยพี่น้อง นี่อีกครับ นี่อีกหนึ่งไข่ครับ สองไข่ สามไข่ โอ้ สามไข่ครับ นี่ครับ สามไข่ มันคุ้มกับการเจ็บตัวไหมเนี่ย <laughs> เจออีกแล้วครับพี่น้อง ลูกพี่น้อง ละโงกครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ไข่ก็ยังมีอยู่ ว้าว เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี่ เก็บเห็ดไข่แล้วก็มาเก็บเห็ดละโงกบาดนี้พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ยุงหลาย อื้อหือ เช้านี้ยุงหลาย ไข่นี่บ่เห็นครับ มึงดู อ๋อ ไข่ครับ สองไข่ที่แนมบ่เห็นครับ โอ้ นี่ครับ ชัวร์ครับ สีขาวแน่นอน ระโงกครับพี่น้อง เบิ่งดู นี่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ <laughs> นี่ครับ นี่ก็แม่นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ดินแตกเขิบอยู่นี่ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอด <laughs> เก็บแท้บาดนี่ หามุมเก็บสวยๆ เก็บเห็ดไปฟังเสียงนกไปครับ อยู่กับธรรมชาติครับ เช้านี้ โอ้ สามไข่ สองไข่สวยๆ ครับ ไข่นี่ยังบ่วิดขี้ดินเลย <laughs> เห็ดไคครับ น้องเห็ดไค โอ้ย มีเจ้าถิ่นพร้อม นู่นนี่ นี่เจ้าถิ่น โอ้ย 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 นี่อีกดอกหนึ่งครับ ว้าว สวยๆ สามดอกสวยๆ ครับ นี่ครับ ระโงกครับ เก็บแล้วบาดนี้ เห็นแล้วก็ได้ โอ้ สามดอกสวยๆ เห็ดระโงก สรุปผลงานของการหามื้อนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดไข่ทั้งหลายครับ กับเห็ดระโงกบ้างเล็กน้อยครับพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวซิดครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ